สวัสดีครับพบกับผมนะครับ วันนี้ไม่ใช่เชฟปี๊บนะครับ แต่วันนี้ต้องมาออกกำลังกายฮะเพราะว่าหลังจากทำมาประมาณห้าตอนเนี่ยฮะรู้สึกเลยว่าเรามีแต่เรื่องกินกินกิน ขนาดออกไปเที่ยวเนี่ยยังกินเลยนะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ามาใช้ฟิตเนสนะครับ เป็นสถานที่ถ่ายทำเลยนะฮะส่วนฟิตเนสอันเนี้ยมันอยู่ในอพาร์ตเมนต์ของผมเองฮะชั้นสี่ซึ่งขนาดของฟิตเนสอันเนี้ยน่าจะประมาณนะครับ ประมาณ Fitness First ที่พารากอนเลยครับเพียงแต่ว่ามีชั้นเดียวครับ แต่อุปกรณ์เนี่ยค่อนข้างครบครัน แถม เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่ทำรายการมาผมเลยทำ สัญญากับตัวเองไว้ฮะว่าเราจะออกกำลังกายวันละหนึ่งชั่วโมงฮะ นอกจากทำอาหารหนึ่งชั่วโมงแล้ว หรือว่าไปเที่ยวหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ต้องออกกำลังกายหนึ่งชั่วโมงด้วยฮะ โอเคครับ ไปชมฟิตเนสกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ต้องขอออกกำลังกายเองแล้วมั่ง แต่ว่าก่อนจะออกกำลังกายทุกครั้งนะฮะ ผมไปศึกษาจากโปรเอ็มมาฮะ ก่อนที่จะมาอเมริกานะครับ ช่วงประมาณปีหนึ่งเนี่ยผมได้ไปเข้า Fitness First นะครับ ที่พารากอน เป็นเทรนเนอร์ที่ดีมากครับ แกก็สอนทุกอย่างเลยตั้งแต่เรื่องเอ่อ cool down เรื่อง warm up เรื่องอะไรเงี้ย แต่ว่า ผมเองแหละที่เสียนิสัยนะฮะ หลังจากที่ ออกจาก Fitness First มาผมก็กินเต็มที่เลยครับ ก็เลยได้หุ่น กลับมาเพลเหมือนเดิมนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา เริ่มจาก warm up ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาเริ่มที่ การวิ่งนะครับ อย่างแรกเลย ผมเนี่ยจะตั้งที่เครื่องเอาไว้คือ สามสิบ นาทีนะครับ แล้วก็ตั้งเป็น workout โปรแกรมแบบว่า สำหรับ weight loss นะครับ คือมันมีทั้ง cardio weight loss นะฮะ แล้วก็ขึ้นเขาอะไรหลายแบบมากเลย แต่ผมเนี่ยจะตั้งเป็น weight loss ตลอดเวลา เพราะว่า จะได้เป็น goal สำหรับตัวเองนะฮะว่าเราจะ weight loss ไปกับมันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยครับ นะฮะ ตั้งแต่ครั้งแรกๆเนี่ย ก็คือ ในช่วง สาม นาทีแรกมันจะให้ เหมือนกับทางลาดก่อนนะครับ จะค่อนข้างง่าย แต่พอเป็นระบบ weight loss เนี่ย คือเหมือนเครื่องมันจะให้เน้นความเร็วมากกว่า คือมันจะไม่หนักมาก แต่มันจะให้เราขยับเร็วๆนะครับ โอเคครับ หลังจากที่ เราไป warm up กันมาแล้วครับ จากเครื่องตัวแรกนะฮะ ก็คือเป็นตัววิ่งนะครับ แล้วก็อย่างที่สองเนี่ย วันนี้ผมจะกะว่าจะมาออกแขนนะครับ ก่อนที่จะออกเนี่ยคือจริงๆมันจะแบ่งเป็นสี่เซตนะครับ เซตหนึ่งประมาณแปดวิถึงสิบสองวิขึ้นกับความหนักนะครับสำหรับวันนี้เนื่องจากว่าผมเล่นมาเป็นวันที่สามเองนะครับ ก็เลยจะเริ่มจากน้ำหนักน้อยๆก่อนนะครับ แล้วก็ใช้จำนวนเยอะแทนก็อาจจะเป็นสิบสองทีหรือสิบห้าทีนะฮะ แต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราต้องเริ่มจากการปรับพนักนะครับ ก็คืออย่างแรกเนี่ยมันจะมีขีดบอกอยู่นะฮะตรงเบาะนี้ว่า เราต้องปรับตัวเก้าอี้เนี่ยให้สูงเท่าไหร่ก็คือดูจากขีดด้านบนนะครับ ตอนนี้ไหล่ของผมเนี่ยอยู่ตรงขีดแล้วนะฮะก็คือไม่น่าจะต้องปรับอะไรนะครับ โดยการเล่นนะครับ ให้เกร็งช่วงหน้าท้องเอาไว้นะฮะแล้วก็หลังเนี่ยชิดพนักนะครับ มันแปลกนะครับ พอมีเทรนเนอร์ฮะเวลาเขามายืนเขาจะยืน support เราไม่ยืนหน้าเรานะครับ แล้วก็นับให้ คือ เวลาเราทำเองเนี่ยรู้สึกว่ามันหนักมากนะครับ แต่ว่าพอมีเทรนเนอร์มาเนี่ยเขาแค่มาแตะนะจริงๆเขามาแตะแค่ตรงเนี้ยสองข้างนะ แล้วเรากลับทำได้เฉยเลยเรารู้สึกว่ามันเบาเบาขึ้นเยอะ แต่ถ้ามีเทรนเนอร์มันก็เหมือนมีคนแบบพยายามแบบ push เราใช่ไหมจากสิบทีเราทำได้ก็ไอ้ข้อสิบสองสิบสองปุ๊บเป็นสิบห้าอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นข้อดีนะครับ ครบแล้วครับเสียว เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเริ่มชิ้นต่อไปกันนะครับ โอเค ยังเมื่อย อ่ะแล้วก็ต่อมาฮะหลังจากที่ออกกำลังแขนไปนะฮะวันนี้บอกเลยว่าแขนรัวๆนะครับ เราจะมาเล่นตัวแทมโพลีนต่อนะครับแทมโพลีนเนี่ยก็คือเป็นเหมือนกับตัวเบลนะครับเบลลูกก็คือเราต้องเกร็งช่วงท้องนะฮะแล้วก็รอรับลูกนะครับแต่ว่าโยนวิธีการก็คือโยนลงไปนะครับ มันก็จะเด้งกลับมา คือโยนเบาๆก็พอนะครับ โยนเนี้ย เห็นไหมโยนมันก็จะเด้งกลับมาละนะฮะง่ายมาก แต่ว่าประเด็นคือต้องเกร็งท้องนะครับกับเกร็งเกร็งแขนเอาไว้ครับ ไม่งั้นเนี่ย มันจะกระเด็นได้ครับ เมื่อกี้ตอนที่ผมลองไปครับครั้งแรก คือไม่รู้ว่ามันจะแรงนะฮะ ก็โยนไปปุ๊บปุ๊บนะฮะ เข้าท้องครับ ถึงกระจุก ดีไม่ลงต่ำกว่านี้ครับ โอเคครับ แล้วต่อมาครับ เราจะมา เล่นท้องนะครับ ก็คืออันนี้เขาเรียกว่าท่า basic crunches นะครับ เดี๋ยวมาลองกันครับ วิธีการ ไม่ยากครับ แต่มันยากที่การทรงตัวคือเราต้องพยายามเกร็งหน้าท้องไว้นะครับ แล้วยกตัวขึ้นมาฮะโอเคครับ แล้วก็ต่อมาฮะ วันนี้เราเล่นแขนนะฮะรัวๆ เครื่องนี้ชื่อว่า Fly Delt นะครับ ก็คือจะเป็นแขนด้านนอกนะครับ แล้วก็ช่วงตรงนี้นะฮะ โอเค เรามาเริ่มอีกสี่เซตครับ โอเคครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ หลังพิงพนักนะฮะเกร็งช่วงหน้าอกเอาไว้นะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยครับ ทั้งหมด สิบสองทีสี่ยกนะครับ โอเคครับก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ สำหรับสี่ยกนะครับปวดโตไปหมดเลยนะครับโอเค เป็นไงบ้างฮะสำหรับวันนี้อย่าลืมนะครับหลังจากออกกำลังกายทุกอย่างเสร็จเนี่ยนอกจาก warm up แล้วแล้วก็มา cool down ทีนะครับแล้วก็ลดอัตราการบาดเจ็บด้วยนะครับ เทปนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับกินเยอะๆแล้วก็ต้องออกกำลังกายด้วยนะฮะผมไม่ได้บอกใครเลยครับบอกผมเองเนี่ยนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวไป cool down ก่อนนะครับสวัสดีครับ